เยี่ยมเป็นตัวแทนถือด้วยนะ
ได้กินเก่าๆอีกแล้วนะครับ
ครับครับ
พี่เดียวคืนนะ
ทีนี้จะเป็นของรุ่นไหนจองเราครับ ไว้เพื่อการแข่งขันครับ
ช่างภาพช่องเจ็ดสี
ท่านอาจจะ
ช่องหลายสี
ฟุตบอลอะไร5,000ฟุตบอลที่เราใช้ในการแข่งขันนี้เป็นฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขัน
ฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ ในหมู่พี่น้องเราขึ้น ซึ่งใช้ชื่อว่าราชมาครับ โดยมีศิษย์เก่าราชมาวิไล ส่งเข้าแข่งขันจำนวน10 ทีม 9 รุ่น โดยมีตั้งแต่รุ่น 70 เป็นรุ่นที่แก่ที่สุด รุ่นที่ 83 เป็นน้องสุด โดยทำการแข่งขันแบบครบกำหนด ทีมที่มีคะแนนสูงสุดเป็นผู้ครองถ้วยแชมป์ ซึ่งปีที่แล้วได้แก่รุ่นและได้เสียชีวิตลง เนื่องจากหัวใจล้มเหลวอย่างฉับพลันเป็นเวลา1 นาทีขอกราบเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วผมให้โอกาสเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬาและกล่าวเปิดการแข่งขันต่อไปครับกราบเรียนเชิญครับผม
ครับขอบคุณครับเรียนท่านประธานการแข่งขัน เพื่อนๆน้องๆนะครับนักฟุตบอลแล้วก็ครอบครัว ของ ชาว ราชสีห์ สายขาวทุกคนนะครับก็ต้องชื่นชมในคณะกรรมการจัดการแข่งขันชื่นชมในนักกีฬาชื่นชมในครอบครัวนะครับที่เราได้กลับมาจัดกิจกรรมดีๆกันอีกครั้งหนึ่ง ปีที่แล้วนะครับเป็นครั้งแรก นะครับก็จัดได้เป็นที่ประทับใจเป็นที่ชื่นชมของพวกเราไม่เฉพาะในหมู่พวกเรานะครับเป็นที่ชื่นชมของชาวโคราช ว่า เราจัดได้อย่างไร ในการที่จะรวมนักเรียนเก่า นะครับเข้ามานะครับ10 รุ่น นะครับในปีที่แล้ว และในปีนี้ยิ่ง สำเร็จมากขึ้นนะครับมีทีมต่างๆเข้ามาถึง 22 รุ่น นะครับ
เวทีนั้นเนี่ยเป็นที่เลี้ยงรุ่นนะครับรุ่นไหนยังไม่เลี้ยงรุ่นประจำปีก็ใช้เวทีนั้นเลยนะครับเป็นที่เลี้ยงรุ่นเป็นที่รวมกันแสดงพลังของราชสีห์ แผดขาวให้เขาเห็น นะครับแสดงพลังของเราให้เห็นว่าให้ชาวโคราชเห็นว่าเรา115 ปีเนี่ยนะครับ ก็ไปเฮฮาเสวนา นะครับนั่นคือความสุขที่แท้จริงของพวกเราครับ นะครับหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยหลังจากที่เราจากกันไปหลายปีนะครับเรามาเจอกัน นะครับวันแรกๆก็มีแต่คนอายุประมาณนี้ครับผมต้องขาวเตะกันพอแมตช์หลังๆนี่โอ้โหใครมาก็ไม่รู้นะครับ มืออาชีพมาทั้งนั้นเลยมาครบสนามก็ไม่สนุกนะสนุกถือว่าถ้าเป็นนักกีฬาเก่าๆเนี่ยนักฟุตบอลเก่าๆก็ถือว่าได้มาเจอมารวมกัน นะครับมาเจอรวมกันนะฮะมันไม่เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลการแข่งขันผลการแข่งขันก็เป็นส่วนหนึ่งถือว่า ได้ออกกำลังกาย นะครับเหมือนกันที่70นี่สู้ทุกรุ่นนะครับถึงมันจะแบกอายุ 25 ปีก็สู้ครับนะครับก็ถือว่าเราออกกำลังกายกับน้องๆเล่นไปหัวเราะไปเล่นไปยกเบียร์ไปนะครับไม่ได้หวังซีเรียสเรื่องผลการแข่งขัน นะครับก็ขอชื่นชมนะครับคณะกรรมการแข่งขันชื่นชมตัวแทนรุ่นแต่ละรุ่นในโอกาสนี้นะครับสิ่งที่สมาคมนักเรียนเก่าพยายามที่จะตอบแทนพวกเราเป็น จุดกลางเป็นศูนย์รวมของพวกเราในการที่ดึงพวกเรากลับเข้ามารวมกลุ่มกัน เราครบ 115 ปีในปีนี้ นะครับวันที่ 20 ธันวาจะจัดงานใหญ่เป็นราชสีห์คืนถิ่นเราจะจัดที่สนามกีฬากลางค่ายสุรนารีเพราะตรงนั้นเป็นโรงเรียนเก่าของเรา เราจะเป็นราชสีห์คืนถิ่นครับอาคารเรือนโรงที่เราเรียนหนังสือรุ่นเก่าๆเรียนราชสีมาครับที่2นะครับสวัสดีครับ